คลิปนี้นะคะเบียร์ก็จะพาทุกคนนะคะ ไปร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อ
ไม่กินเนื้อมาร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อได้ยังไง เอะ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 แต่ว่าใจเย็นก่อนนะคะ ร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อลิ้นวัวนี้นะคะ เขามีข้าวซอยไก่ ข้าวซอยหมู ข้าวซอยเนื้อนะคะ เราสามารถเลือกทานได้เนาะ ใครที่ไม่กินเนื้อก็กินข้าวซอยก็ได้เหมือนเบียร์เนี่ย เบียร์ก็กินข้าวซอยไก่เนาะ เพราะว่าเบียร์ไม่กินเนื้อ แต่จะบอกว่าร้านนี้กลิ่นเนื้อแอบแรงนิดนึงสำหรับคนที่ไม่กินเนื้อเนาะ แต่ว่าเราก็จะพยายามกินข้าวซอยให้หมดนะคะแต่ใครที่เป็นสายเนื้อเนี่ยก็น่าจะชอบร้านนี้มากๆเลย เพราะว่าร้านนี้ก็เป็นอีกหนึ่งร้านนะคะ ที่ขึ้นชื่อในเรื่องของก๋วยเตี๋ยวเนื้อในอำเภอแม่เมาะทุกคนและเราก็จะบอกว่าตอนนี้นะคะ ที่อำเภอแม่เมาะเนี่ยเขาก็มีร้านก๋วยเตี๋ยวควายด้วยนะ ใครนะคะที่แบบอยากลองทานก๋วยเตี๋ยวควายเนื้อควายว่าเป็นยังไงก็มาได้นะที่อำเภอแม่เมาะเลย มาที่ข้าวซอยของเรานะคะเมย์ก็จะปรุงใส่เป็นผักกาดดองเนาะใส่หอมแขกนะคะ จะได้แบบเผ็ดๆอร่อยๆนะคะ แล้วก็จะมีน้ำมะนาวเนาะบีบตัดเลี่ยนตัดหวานนะคะ แล้วก็มีพริกเผา จะบอกว่าใส่ครบเครื่องเนี้ยอร่อยมากๆเลย
หอมแขก
พิเศษ
นี่เขาบ่นเป็นเส้นเล็กได้ไหม
นี่ผมไม่รู้อ่ะเออตามใจ
ไม่รู้ไม่ใช่ตามใจก็ที่ที่ไม่เอาเส้นเล็กไม่มี
ไม่มี อ๋อใส่นี่ด้วยเหรอ ไม่ผิดเหรอ ขึ้นจมูกมาก